เวฟเวฟเวฟบังลมสี่ว่าวเป้าเป้า เสียงดังแบบนี้ เป็นที่อะไร <laughs> ดังแบบนี้อะไรพังดังอะไรเราก็ต้องรื้อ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 หมด <laughs> ฟังเสียงก่อนนะก่อนจะรื้อ <laughs> โอเคมันคืออะไร รอหรือแป๊บหนึ่ง หลังจากทำการเอาเครื่องลงเราก็จะมา รื้อ รื้อไปพร้อมๆกัน <laughs> ดูเช็คไปพร้อมๆกันว่ามัน ต้องแก้ไขตรงไหนบ้างอ่าเรามาเริ่มกันเลย นี่เป็นซีว่าวฝา อาร์ จี เขาทำมาแล้วเนาะ ทีนี้เราแค่หรือเช็คแล้วก็แก้ไขให้ กลับมาเงียบเหมือนเดิม อย่างแรกเราก็มาลุ้น ชุดหัวกันก่อน ฝาดำลูกน้ำมันพอแบบนี้ <laughs> อันนี้เป็น ปะกินเหล็กนะ ไม่ใช่แท้ด้วย ยังใช้ได้ เสื้อ ก็มีมีรอยนะ เดี๋ยว มาเดี๋ยวถอดถอดลูกมาดูดีกว่า ลูกลูกเห็นไหม เดี๋ยวเช็ดให้ดู ลูกน่าจะโดนเปลี่ยนด้วยนะแบบนี้เห็นไหม มันเป็นรอยอ่ะ อันนี้ส่วนมากถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีเศษ ขึ้นมาจากข้างล่าง ทีนี้อาจจะโดนเสื้อด้วยแบบเนี้ย เสื้อลูกอาจจะต้องทำใหม่ แล้วก็รื้อกันต่อนะ รถไฟก็ยังใหม่เนาะ อันนี้อันนี้ น่าจะแปลง เอส สี่ มาแล้ว เคาะสามทีก่อนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <laughs> ออกแล้ว <laughs> สาดมือสาดมือไม่เป็นไร ผมสงสัยว่าจะตัดเพื่ออะไรไม่ทราบนะครับ พอร้อยยี่ห้ามันก็เป็นร้อยยี่ห้าเหมือนเดิม โซ่แต่โซ่ยังใหม่อยู่นะทีนี้ให้ดูในเครื่องนะครับเห็นไหม ให้ดูสีก่อน จำสีไว้ให้ดี ดำปิดปีเลยเดี๋ยวเราต้องล้างกันหนักด้วยแบบนี้ เปลี่ยนใหม่แต่ไม่รู้ว่าตัดทำไมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะเรามาต่อที่ฝั่งคลัตช์ ดำ เดี๋ยวต้องจัดการให้หมด <laughs> มีเอาไปตั้ง
นั่นหนังเรื่องเลย
โอเค ก็ผ่ามาเรียบร้อย แต่ดูสภาพเครื่องก่อน นะ สภาพในเครื่องนะ เนี่ย หนักเลยแบบนี้ ทีนี้ อย่าลืมเราเอาข้อออกนะครับ ใช้แบบไหนใช้ยังไง พวกเนี้ยก็ต้อง เก็บไว้ใน แม่เหล็กก่อน เนี่ยบอกแล้วรถนานๆอ่ะ ถ้าว่าทำใหม่เหมือน ทำซิ่งอ่ะ มันต้องรื้อเช็คใหม่ทั้งลูก มิฉะนั้นมันก็เป็นแบบเนี้ย ใช้ไปไม่เท่าไหร่ มันก็ มีอาการทีนี้มันต้องทำสองรอบไง ผมว่าแบบนี้ลูกปืนเกียร์อะไรเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเนาะ ทีนี้เวลาผ่าอย่าลืมเช็คตัวนี้ถ้าว่ามัน สึกหรือว่ามันเหลือน้อยแล้ว เปลี่ยนได้เลย เพราะ ไม่ต้องอีกไม่ต้องไม่ต้องผ่าอีกรอบอ่ะ อ่ะทีนี้เราเอาข้อออกยังไง อ่า ผมเห็นหลายคนนะมา เอาข้อมาดก้านใหม่อ่ะ แล้วก็น่าจะเอาข้อกับเนี้ยกับพื้นยันปึ้งปึ้งบนเนี้ยอุดมาเลย แล้วตอนเขาไปประกอบกับไม่รู้ว่า ได้ดูไหมว่าอะไรเศษไปอุดไหมถ้าตรงนี้น้ำมันไม่เข้าทางนี้ไม่มาเลี้ยงคลัตช์ตรงนี้ไปที่ก้านก้านก็พังไวเช่นกันฉะนั้นเคาะแบบนี้มีเนียมหัวไม้หรือทองเหลืองก็ได้ อ้าว หนึ่ง สองอ่า เห็นไหมง่ายๆ ฟังเสียงสวรรค์นะครับ one two three four five six seven eight nine ten <laughs> เสียงดังดีไหม แน่นอนนะครับ อ่ะเรามาเช็คกันคร่าวๆว่าต้องมีอะไรบ้าง หลักๆคือก้านลูกปืนซ้ายขวา แล้วก็ ลูกปืนดาวเกียร์ผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่ารถมันนานๆแบบเนี้ย ไม่โอเคแล้วก็ที่ดำๆนี้เดี๋ยวค่อยจัดการล้าง ฝั่งคลัตช์ยังได้อยู่ดูจากสายตาว่ายังได้อยู่นะครับ คลัตช์หน้าคลัตช์หลังลูกอ่ะมีปัญหาแล้วเพราะว่าเศษข้อขึ้นมาแบบเนี้ยทีนี้ลูกอาจจะต้องคว้านใหม่หรือเปลี่ยนเสื้อลูกใหม่ อันนี้เดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งแต่หลักๆคือ ที่มันเป็นแบบนี้เพราะก้านพัง เศษก้านมันขึ้นมาลูกทีเนี้ยเพราะลูกค้าบอกว่า เพิ่งทำไม่นานนะครับเพิ่งทำไม่นาน อย่างอื่นก็ไม่น่าจะเป็นไร เดี๋ยวมาดูกันตอนจบ ดูกัน อี พี หน้าตอนประกอบว่า ต้องแก้ไขอะไรตรงไหนบ้างโอเควันนี้ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆ <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไปอย่าลืม เอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ